กรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงรอดถูกวางยา ไม่เล่าให้พระธิดาฟังเพราะกลัวเกลียดกันถึงลูกหลาน ภาพ สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ เมื่อสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงรอดถูกวางยา แต่ไม่เล่าให้พระธิดาฟังเพราะกลัวเกลียดกันถึงลูกหลาน การใช้ชีวิตอยู่ในราชสำนักในไทยได้ใกล้ชิดเบื้องพระยุคลบาทและเป็นที่โปรดปรานเป็นพิเศษใช่ว่าจะเป็นเพียงเรื่องมงคลแก่ชีวิตเท่านั้น บางแง่มุมอาจทำให้ต้องระวังตัวมากขึ้นไปด้วย หากพิจารณาจากบันทึกเหตุการณ์ที่หม่อมเจ้าพูนพิศมัย ดิศกุลทรงนิพนธ์บันทึกเรื่องราวครั้งสมเด็จกรมพระยาเทววงศ์และสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพถูกเชิญไปดินเนอร์แล้วพบเหตุการณ์ที่อาจสันนิษฐานได้ว่าเป็นการวางยาพิษ ภาพ หม่อมเจ้าหญิงพูนพิศมัย ดิศกุลพระธิดาในสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ หม่อมเจ้าพูนพิศมัย ดิศกุลพระธิดาของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงเป็นพระอนุวงศ์ฝ่ายในที่มีโอกาสถวายการรับใช้พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวอย่างใกล้ชิด เรียกได้ว่าเป็นฝ่ายในที่รู้เห็นเหตุการณ์ต่างๆในราชสำนักพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวอันแวดล้อมไปด้วยข้าราชบริพารและพระราชวงศ์ มจ.พูนพิศมัยทรงบันทึกเหตุการณ์ต่างๆที่พบเห็นในงานนิพนธ์หลายชิ้นข้อมูลที่บอกเล่าในงานนิพนธ์ยังเป็นแหล่งอ้างอิงเปรียบเทียบเหตุการณ์ต่างๆได้พอสมควรเช่นเดียวกับงานนิพนธ์เรื่องพระราชวงศ์จักรีที่มีเนื้อหาตอนหนึ่งบอกเล่าเรื่องราวในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวและเกี่ยวเนื่องกับสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพพระบิดา เนื้อหาส่วนหนึ่งในบทนิพนธ์ในตอนสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 บอกเล่าสภาพความสัมพันธ์ในสังคมข้าราชบริพารได้อย่างน่าสนใจ อีกทั้งยังน่าหวาดเสียวเล็กน้อย เมื่อมจ.พูนพิศมัยทรงเล่าถึงเรื่อง สมเด็จกรมพระยาเทววงศ์ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาทววงศ์วโรปการพระราชโอรสในรัชกาลที่ 4 และเสด็จพ่อ กรมดำรง ถูกเชิญไปดินเนอร์แล้วประสบเหตุที่เชื่อว่าเป็นการวางยาพิษ ภาพ จากซ้าย สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ หม่อมเจ้าหญิงพูนพิศมัย หม่อมเจ้าหญิงพิไลอเลขา และหม่อมเจ้าหญิงพัฒนายุดิศกุลถ่ายที่เมืองบันดุงวันที่ 22 มิถุนายน พ.ศ. 2477 มจ.พูนพิศมัยทรงเล่าว่าคืนหนึ่ง สมเด็จกรมพระยาเทววงศ์เสด็จไปดินเนอร์องค์เดียวถึงเวลาดื่มให้พรท่านทรงเห็นของขุ่นๆอยู่ก้นถ้วยเหล้าจึงทรงหยุดดื่มและแค่จิบ เนื้อหาส่วนนี้ไม่ได้ลงรายละเอียดชัดเจนว่าเป็นงานอะไร และจัดเมื่อใดแต่ระบุว่างานนี้เผอิญถวายถ้วยงาพิเศษกลับมาวังด้วย ท่านจึงทรงเทออกตรวจดูกับพระยาพิพัฒน์โกษา ชาเบีย เซเรสติโนซาเวียเชื้อสายโปรตุเกสแต่เกิดในไทยจบการศึกษาจากอังกฤษและกลับมารับราชการกระทรวงการต่างประเทศ จึงเห็นว่าที่ขุ่นคือแก้วบดละเอียด ท่านทรงพระสรวลว่ายังไม่ถึงที่ตาย แต่เรื่องนี้ทำให้พระยาพิพัฒน์โกษาโกรธมากขอให้กราบบังคมทูลแต่สมเด็จกรมพระยาไม่ยอมทรงทูล พระยาพิพัฒน์จึงเขียนจดหมายส่วนพระองค์กราบทูลด้วยพระองค์เอง เนื้อหาในจดหมายเล่ารายละเอียดเพิ่มเติมว่า อีก2 วันจะเลี้ยงเสด็จพ่อ กรมดำรง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีลายพระราชหัตถ์ด่วนมาถึงกรมพระยาดำรงราชานุภาพให้ระวังตัว เมื่อถึงวันได้รับเชิญไปเสวยก็ทรงจิบแล้วนำถ้วยนั้นกลับมา หลังจากนั้นมากรมพระยาดำรงราชานุภาพไม่ได้เปิดเผยเรื่องนี้ต่อมจ.พูนพิสมัยแต่ท่านทรงทราบเรื่องจากโอรสของสมเด็จกรมพระยาเทววงศ์หม่อมเจ้าอนันตนรชัยเทวกุลโอรสในสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาทววงศ์วโรปการ มจ.พูนพิสมัยทรงนิพนธ์เหตุการณ์หลังจากไปเสวยไว้ว่า วันหนึ่งเมื่อกำลังจัดมิวเซียม เราเดินตามเสด็จพ่อไปที่ห้องของพระศาสนาต่างๆ เห็นในตู้หนึ่งมีถ้วยงาก้นถ้วยด่างขาววางอยู่กับถ้วยอื่นๆข้าพเจ้ายืนอยู่ตรงนั้นนานก็พออีนอเห็นเข้า และพูดกับน้องขึ้นว่า แน่ถ้าจะถ้วยใบนั้นเอง เสด็จพ่อทรงได้ยิน ก็หันมาถามว่า เธอว่าถ้วยอะไร ข้าพเจ้ารู้เรื่องมาจากลูกสมเด็จกรมพระยาเทววงศ์แต่ไม่เคยได้ยินเด็จพ่อตรัสเล่าเรื่องนี้เลย จึงเดาได้ว่าท่านปิด ก็หัวเราะทูลตอบไปว่า หม่อมฉันรู้แล้วจากชายเติม หม่อมเจ้าอนันตนรชัยเทวกุลโอรสในสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาทววงศ์วโรปการ ท่านเลยหันไปสั่งหลวงบริบาลกุเรเตอร์ หลวงบริบาลบุรีพันหรือป่วน อินทุวงศ์บรรณารักษ์หอพระสมุดสำหรับพระนครและภัณฑารักษ์พิพิธภัณฑสถานพระนคร ว่าเก็บถ้วยใบนั้นเสียเถิด เพราะไม่สำคัญอะไร กลับมาถึงบ้านแล้ว เราจึงพูดกันต่อไปว่าไม่นึกเลยว่าเป็นเรื่องจริง เสด็จพ่อก็ตรัสว่า พ่อไม่เล่าให้ลูกฟัง ก็เพราะกลัวว่าจะไปเกลียดชังกันต่อไปถึงลูกหลาน ให้เป็นเวรเป็นกรรมเปล่าๆ พ่อก็ไม่เจ็บไม่ปวดและไม่ตาย เรื่องมันแล้วมาแล้วก็ให้แล้วกันไปเถิด ข้าพเจ้าไม่เคยเห็นเด็จพ่อทรงเกลียดชังใครตั้งแต่เกิดมา แม้คนที่รู้กันดีอยู่ว่าเกลียดท่านท่านก็เข้าไปนบนอบแสดงไมตรีจากพระทัยจริงๆจนบางครั้งเราเด็กๆเดือดร้อนทนไม่ได้ แต่ท่านตรัสอธิบายว่าเวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร